ที่ห้านะครับให้หาคำตอบของสมการนี้นะครับ ทำไงดีครับ เศษสี่ส่วนด้วย n ลบสาม เท่ากับเศษเจ็ดส่วนด้วย n ลบสองทำไงดีครับ คูณไขว้เลยครับน้องครับ คูณไขว้เลยครับน้องครับ กลายเป็นสี่คูณด้วย n ลบสอง เท่ากับเจ็ดคูณด้วย n นะครับลบสาม สบายมาก แหมไม่มีอะไรเลยประเด็นนี้โอ้โห ง่ายกว่าที่คิด เพราะว่ามันจะเป็นพื้นฐานของข้อต่อๆไป ก็จะกลายเป็น สี่ เอ็น ลบด้วยแปด มีค่าเท่ากับ เจ็ด เอ็น ลบด้วย ยี่สิบเอ็ด ย้าย สี่ เอ็น ไปด้านขวาครับกลายเป็น เจ็ด เอ็น ลบด้วย สี่ เอ็น ย้ายลบยี่สิบเอ็ดไปด้านซ้ายฮะเป็นลบแปดบวกด้วยยี่สิบเอ็ด น้องๆครับมันจะได้ออกมาเป็นสิบสาม เท่ากับ สาม เอ็น n ก็จะเท่ากับเศษสิบสามส่วน เศษสิบสามส่วนสาม คำตอบข้อนี้คือช้อยสี่ครับ แค่นี้ต่อไปข้อยี่สิบหกให้เวลาน้องสองนาทีครับลองแก้ดูอ่าดีมากครับเด็กจุฬาภรณ์ทำมาแล้ว ต่อไปนะครับ ข้อยี่สิบหกนะครับ เป็นไงบ้าง x ส่วนสามนะครับส่วนด้วย สอง x เท่ากับ x บวกสองนะครับ ส่วนด้วย สอง x บวกหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับเราเจอเศษส่วนที่มันเท่ากันผลของการคูณไขว้ก็ต้องเท่ากันเรียนตั้งแต่ตอนป สี่ นะครับ x ลบสาม คูณด้วย สอง x บวกหนึ่ง เท่ากับ สอง x คูณด้วย x บวกสอง x คูณด้วย สอง x ครับได้ สอง x กำลังสอง x คูณด้วยหนึ่งได้ หนึ่ง x แต่ลบสามคูณด้วย สอง x มันได้ลบ หก x ลบ หก x บวกกับ หนึ่ง x บวกกันแล้วก็จะได้ลบ ห้า x ต่อไปนะครับลบสามคูณหนึ่งได้ลบสาม แจกแจงเข้าไปครับ สอง x กำลังสอง บวก สี่ x น้องๆครับน้องๆจะเห็น สอง x กำลังสองทั้งสองข้าง น้องๆก็จัดการลบด้วย สอง x กำลังสองทั้งสองข้างมันก็จะหมดไป นะครับเหลือลบ ห้า x ลบสาม มีค่าเท่ากับ สี่ x มันก็จะกลายเป็นลบสามเท่ากับ เก้า x x ก็จะเท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสามครับเก่งมาก คำตอบข้อนี้คือช้อยข้อสองครับ ต่อไปเรามาดูข้อสามสิบเลยนะครับข้อสามสิบก็เริ่มโจทย์ปัญหานิดนึงละ ทำไงดีครับลองอ่านโจทย์ดูข้อสามสิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าไปฝึกนะครับ ข้อสามสิบ จำนวนแรกคือ สาม เอ็กซ์ บวกสอง ส่วนด้วย x ลบหก ลบด้วยจำนวนหลังคือ ห้า x ลบหนึ่ง ส่วนด้วย x ลบสอง มีค่าเท่ากับหนึ่ง มีค่าเท่ากับหนึ่ง นะครับ อ่าลองแก้ดูนะครับ x ลบหก x ลบสอง หนึ่ง นะครับ น้องๆครับ เราเห็นว่าตัวส่วนเนี่ยเป็น x ลบหกกับ x ลบสองเราก็กำจัดเลยเห็นไหมจำนวนเต็มบวกที่มากกว่ามันเรียงกันใช่ไหมจำนวนเต็มบวกที่มากกว่าลบด้วยจำนวนเต็มบวกที่น้อยกว่าก็ต้องเท่ากับหนึ่งเพราะมันเรียงกัน น้องๆครับเช่นนี้นะครับเราจะเอาคอรนอของตัวส่วน ซึ่งก็คือ x ลบหกคูณ x ลบสองนะครับไปคูณทั้งสามพจน์หนึ่ง สอง สาม สามพจน์ ถ้าพี่เอา x ลบหกคูณ x ลบสองเนี่ย ไปคูณพจน์แรก น้องๆครับ x ลบหกกับ x ลบหกเนี่ยก็จะตัดกันแล้วหมดไป มันก็จะเหลือเลขอะไรฮะเหลือ สาม x บวกสอง แล้วคูณด้วยไอตัวที่เหลือครับ คือ x ลบสอง ทำความเข้าใจน้อง พอพี่เอาคอรนอก็คือตัวเนี้ย ไปคูณกับพจน์ที่สอง x ลบสอง กับ x ลบสองก็จะถูกตัดกันหมดไปเหลืออะไรครับเหลือ x ลบหก และเหลืออะไรกันฮะ เหลือ x ลบหกกับเหลืออะไร กับเหลือ ห้า x ลบหนึ่ง ทำความเข้าใจ ในขณะที่ถ้าพี่เอาไอ้ตัวเนี้ยไปคูณด้านขวา มันก็จะกลายเป็น x ลบหก คูณด้วย x ลบสองแบบนี้ครับ อ่า ทำความเข้าใจครับ ทีนี้นะครับน้องก็ต้อง คิดไอ้ตัวนี้ออกมาฮะ คิดไอ้ตัวนี้ออกมาครับคิดไอ้ตัวนี้ออกมาครับ แล้วแก้สมการกำลังสอง น้องๆครับ สาม x คูณ x เนี่ยนะมันได้ สาม x กำลังสอง สาม x ไปคูณด้วยลบสองมันได้ลบหก x สองคูณ x มันได้ สอง x ลบหก x บวก สอง x ลบหก x บวก สอง x มันได้ลบ สี่ x น้องครับสองคูณกับลบสองมันได้ลบสี่ แล้วลบด้วย แล้วลบด้วย x คูณด้วย ห้า x ได้ ห้า x กำลังสอง ได้ ห้า x กำลังสอง x คูณด้วยลบหนึ่งได้ลบ หนึ่ง x ลบหกคูณด้วย ห้า x ได้ลบ สามสิบ x ลบ สามสิบ x ไปบวกกับลบ หนึ่ง x กลายเป็นลบ สามสิบเอ็ด x ลบหกไปคูณกับลบหนึ่งได้บวกหก อ่าทำความเข้าใจครับ คิดลักษณะเดียวกันนะฮะไอ้นี้ออกมาเป็น x กำลังสองลบ แปด x บวกสิบสอง อ่าเบรกแค่นี้ก่อนนะครับ ต่อฮะ สาม x กำลังสองครับลบ สี่ x ลบสี่ ลบ ห้า x กำลังสอง บวก สามสิบเอ็ด x นะครับลบหก นะครับ ถ้าเปรียบครูสมศรีเหมือนอยู่ค่ายแกรมมี่นะครับพี่ก็คงอยู่ค่ายเสนานรงค์ ค่ายทหาร สาม x กำลังสองนะครับ ลบ ห้า x กำลังสองได้เลยครับลบ สอง x กำลังสอง นะ ลบ สี่ x ไปบวก สามสิบเอ็ด x เนี่ยได้ ยี่สิบเจ็ด x ลบสี่ไปลบหกได้ลบสิบ เออ หาดใหญ่น้ำท่วมแล้วใครอย่าห่วงเรียนอยู่ ใช่ไหมเขาคงออกมาเล่นน้ำ อ่าน้องครับ ย้ายข้างครับกลายเป็นศูนย์นะครับเด็กตานี x กำลังสองครับ แล้วย้ายลบ สอง x กำลังสองเนี่ยไปด้านขวากลายเป็นบวก สอง x กำลังสอง แล้วลบ แปด x น้องครับ ยี่สิบเจ็ด x ย้ายไปด้านขวาเป็นลบ ยี่สิบเจ็ด x แล้วก็บวกสิบสอง ลบสิบย้ายไปด้านขวาเป็นบวกสิบ ทำความเข้าใจน้องตรงนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์เท่ากับ สาม x กำลังสอง ลบ สามสิบห้า x บวกยี่สิบสอง น้องๆครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถแยกตัวประกอบได้นะ ได้นะสบายมาก เท่าไหร่นะ อ่า สิบเอ็ดคูณสามมันได้สามสิบสาม สามสามบวกสองได้สามสิบห้าจบแล้วครับ สาม x กับ x สาม x กับ x สามคูณสิบเอ็ดได้สามสิบสาม สาม สาม x สองคูณ x ได้ สอง x สาม สาม x บวก สอง x ได้ อ่า เห็นไหมครับ กลายเป็น สามสิบห้า x น้องครับ x เท่าอะไร x เท่าอะไรฮะ x เท่าอะไรฮะ เศษสองส่วนสามกับอะไร เศษสองส่วนสามกับสิบเอ็ดแต่น้องครับถ้าน้องแทนนะครับ เอ่อ x เป็นเศษสองสามเนี่ยนะครับมันจะไม่จริงนะครับ น้องแทนเป็นสิบเอ็ดลองแทนลงไปเองนะมันจะเป็นจริงคำตอบข้อนี้คือช้อยสี่นะครับ